นี่ก็รองเท้าของคนพิการเนี่ย ขาไม่เท่ากันเห็นไหม เนี่ยตอนนี้เราก็จะลงออยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส่งแล้ว ตัวนี้ตัวนี้มาแก้อีกรอบนึงเพราะว่า อ่าเขาวัดมาแล้วมันไม่มันไม่เหมือนเราวัดเองนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็โอเค อันนี้ผมก็แก้เขาเรียบร้อยแล้วน่าจะโอเคแล้วแหละเพราะนี่เขาอยู่ไกลเขาอยู่กรุงเทพนะ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนี่ขาเขาข้างนี้ก็ปกติแต่ข้างนี้เขาไม่ปกตินะ ขาก็โค้งเห็นไหมขาก็โค้งนิดเดียว เนี่ย ขาก็โค้งอย่างนี้เห็นไหมเห็นขาก็ไหม เนี่ย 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 ลงออยครับตัวนี้เป็นหนังแท้หมดนะ พวกเนี้ยเป็นหนังแท้หมด นวดหนังให้เขา บางทีรองเท้า อ่าคนพิการเนี่ยถ้าเกิดว่า ขาไม่ขาไม่ขาใหญ่ขาเล็กขามีปัญหาเท้ามีปัญหาบางทีวัดมา มันเราไม่ได้วัดเองนะบางทีก็ดูไม่ไม่เป๊ะแต่ไม่เป็นไรคนนี้พี่เขาก็โอเคเราก็โอเคตอนนี้เราก็เสร็จ อันนี้นวดหนังให้มันนิ่มนะ เห็นไหมคนเราขา คนที่มีปัญหามีเยอะแยะเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมสูงต่ำก็ไม่เท่ากันอีกขาก็ คนละข้างกันอีกเห็นไหม บางก็ช่วยได้เท่าที่บางช่วยนะพยายามช่วยกัน บางคนก็ใจดีก็ให้ตังค์นะแต่บางคนที่ไม่มีตังค์ เราก็ช่วย อ่าคิดแต่ค่า ค่าวัตถุดิบ ส่วนค่าแรงไม่ต้องเอาใช่ทำให้เขาฟรีๆไป นะ แบ่งๆกันได้ก็แบ่งๆกันไป นี่แกก็ ใส่ได้ ยาวนาน ผมทำงานนี่ผมทำด้วยแบบ ช่วยเหลือด้วยนะ คือเรา จะคดโกงใครเราก็ไม่ร่ำไม่รวยซึ่งไม่ชอบคดโกง ก็ชัดเจน ช่วยได้เท่าที่ช่วย ราคาก็กลางๆ อย่างเนี้ย คนพิการแต่ก็ไม่มีตังค์เราก็ต้องทำให้เขา แต่บางคนเขาก็ใจดีอย่างเจ้านี้เขาใจดีเขาก็ให้ค่าแรงนะเนี่ยคนเนี้ยเขาก็ใจดีเขาก็ให้ค่าแรงนี่ผมก็ขอบพระคุณเนี่ยผมจะได้มีแรงส่งต่อให้คนอื่นอีก เราส่งต่อให้คนอื่นคือเราจะได้แบบ มีทุนทรัพย์ในการ ไปซื้อวัตถุดิบหนังช่วยคนอื่นต่ออะไรเงี้ย ตัดรองเท้าคนพิการ นี่คนเราขา เนี่ย โก่งขาก็นี่ที่บางทีเราต้องแบบสูงนี่ เนี่ยลำบากมากเลยคนเนี้ยเขาแล้วบางคนรับน้ำหนักนะรับน้ำหนักตัวเอง นะโอเคนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับ